ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา ของนายมานัส สัมมนา
บ้านเกาะทุ่งม่าน หมู่ที่ สิบสอง ตำบลป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน
มีพื้นฐานมาจากแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน ด้วยการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสม
ดังนั้น เจ้าของแปลงจึงมีความสนใจในการปรับเปลี่ยนพื้นที่การเกษตรเดิม มาเป็นศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคก หนองนา
โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตและอาหาร ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และระบบนิเวศ เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับครัวเรือนและชุมชน เป็นต้นแบบการเรียนรู้ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง จากผลผลิตเกษตร และเพิ่มรายได้อย่างมั่นคงในระยะยาว
กิจกรรมที่ดำเนินการมี สอง กิจกรรมหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง การทำเกษตรผสมผสาน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ทั้งในด้านอาหาร รายได้ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ผ่านการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และการจัดการพื้นที่อย่างเป็นระบบ
สอง ด้านกิจกรรมการเรียนรู้ พื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล แปลงของนายมานัสสมนา ได้จัดกิจกรรมการเอามื้อสามัคคี เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ของปราชญ์ชุมชน ผู้นำ หน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกัน จากประสบการณ์ตลอดจนการลงมือปฏิบัติจริง ในทุกๆ จุดการเรียนรู้ นอกจากจะเกิดองค์ความรู้ เพื่อนำกลับไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองดียิ่งขึ้น
ความสำเร็จที่เกิดขึ้น หนึ่ง เกิดแปลงเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาที่ชัดเจน สามารถใช้เป็นแหล่งศึกษาดูงานและถ่ายทอดต่อได้ สอง ครัวเรือนต้นแบบสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีอาหารจากแปลง มีรายได้เสริมจากผลผลิตทางการเกษตร สาม เกิดการฟื้นฟูระบบนิเวศในพื้นที่ เช่นความชุ่มชื้น การปลูกป่า การคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน สี่ ชุมชนเกิดทัศนคติใหม่ เห็นคุณค่าของการทำเกษตรยั่งยืน การอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และการพึ่งตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
กระบวนการหรือวิธีขับเคลื่อนงาน หนึ่ง เริ่มต้นจากการคัดเลือกครัวเรือนต้นแบบที่มีความพร้อมและมีความสนใจ สอง ดำเนินการอบรมเชิงปฏิบัติการหรือ Workshops ให้ความรู้เรื่องการออกแบบพื้นที่และทฤษฎีใหม่ สาม ลงมือปรับพื้นที่จริง เช่น ขุดหนอง พูนโคก ปลูกไม้ยืนต้น และปลูกพืชผสมผสาน สี่ มีการติดตาม สนับสนุน และให้คำปรึกษาต่อเนื่องจากทีมพี่เลี้ยง และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ห้า สนับสนุนให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครัวเรือนต้นแบบ และชุมชนรอบข้าง
ปัจจัยสำคัญที่นำสู่ความสำเร็จ หนึ่ง การมีส่วนร่วมของครัวเรือนต้นแบบที่ลงมือทำจริงในพื้นที่ของตนเอง สอง พลังของชุมชนและเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่ที่ร่วมขับเคลื่อน สาม ความรู้และทักษะจากการอบรมที่สามารถนำไปใช้ได้จริง สี่ การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากภาครัฐ โดยเฉพาะกรมการพัฒนาชุมชน ห้า การมีพี่เลี้ยงหรือเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนที่สามารถแนะนำ ช่วยเหลือ และสร้างแรงบันดาลใจ
องค์ความรู้ที่เป็นบทเรียน หนึ่ง การวางแผนพื้นที่ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ต้องเข้าใจบริบทของพื้นที่ตนเองอย่างแท้จริง สอง การลงมือทำจริง เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง สาม การพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่รวมถึงสุขภาพจิตใจ ความสุข และความยั่งยืน สี่ การมีศูนย์เรียนรู้ในชุมชน ช่วยขับเคลื่อนการเรียนรู้แบบต่อเนื่อง
แนวทางการพัฒนาต่อยอดขยายผล หนึ่ง ขยายการอบรมไปยังชุมชนใกล้เคียง และสร้างครัวเรือนต้นแบบเพิ่ม สอง สนับสนุนให้เกิดกลุ่มอาชีพ หรือวิสาหกิจชุมชนที่แปรรูปผลผลิตจากแปลงโคกหนองนา สาม ใช้ศูนย์เรียนรู้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร หรือศูนย์พัฒนาศักยภาพเกษตรกร สี่ สร้างเครือข่ายระดับตำบล อำเภอ จังหวัด เพื่อเชื่อมโยงความรู้และตลาด
ข้อเสนอแนะ หรือสิ่งที่อยากถ่ายทอดให้ผู้อื่น หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงเริ่มได้จากหนึ่งคน หนึ่งครัวเรือน ที่ตั้งใจและลงมือทำ สอง อย่ากลัวการเริ่มต้น แม้จะมีพื้นที่น้อยหากใช้หลักคิดที่ถูกต้องก็พัฒนาได้ สาม การพัฒนาแบบยั่งยืนต้องไม่เร่งรีบ ต้องให้เวลาและมีใจรัก สี่ โคกหนองนาไม่ใช่แค่โครงการเกษตร แต่คือแนวทางชีวิตที่พึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง
ช่องทางประชาสัมพันธ์ของศูนย์เรียนรู้เพื่อการขยายผลการดำเนินงาน